สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้โบจะพาทุกคนไปร้อยไหมจมูกกันค่ะ
ที่โบเลือกร้อยไหมจมูกนะคะ เพราะว่าอันเก่ามันค่อนข้างจะหมดไปแล้วค่ะ แล้วโบก็อยากจะเพิ่มตรงปลายให้มันขึ้นมาแบบนี้นิดนึงด้วยค่ะ แล้วก็เดินทางกันเลยค่ะ มาที่ลาดพร้าวนะคะ แล้วก็มาถึงที่ลาดพร้าวซอย 62 แล้วค่ะทุกคนก็เลี้ยวเข้ามาเลย เสร็จแล้วคลินิกก็จะมาอยู่ด้านซ้ายตรงนี้เลยนะคะ เป็นคลินิก Treesurangค์คลินิกค่ะทุกคน ที่จอดรถก็ไม่ต้องไปหาไกลที่ไหนเลยนะคะ จอดตรงนี้ได้เลย
ส่วนหน้าตาโบก็คือเลิ่กลั่กไม่ไหวค่ะทุกคนโบตื่นเต้นมากๆนะคะทำครั้งที่2แต่ก็ตื่นเต้นอยู่ดีค่ะทุกคน หลังจากทำใจได้สักพักก็เดินเข้ามาที่คลินิกแล้วค่ะ แล้วก็มาเตรียมตัวทำร้อยไหมแล้วค่ะทุกคน
ก็ต้องกรอกประวัตินิดนึงนะคะ โบก็กรอกไปเลย ชื่อจริง ชื่อเล่น นามสกุลนะคะ
ทุกคนว่ามันตื่นเต้นไหมอะคือโบก็กินลูกอม <laughs> รอนะคะ เพราะว่าแก้ตื่นเต้นนิดนึง
พอถึงเวลาก็เข้าห้องแล้วค่ะ แล้วก็ขอเซลฟี่กับคุณหมอแอมนิดนึงค่ะ คุณหมอน่ารักมากๆ แล้วคุณหมอก็คืออธิบายให้ฟังนะคะ ว่าโบจะต้องเพิ่มตรงไหน ตอนนี้ไหมเหลือเท่าไหนนะคะ แล้วก็ต้องเพิ่มจมูกอีกนิดนึงจะได้สวยค่ะทุกคน และอันนี้โบก็เอาจมูกก่อนที่ทำมาให้ทุกคนดูด้วยนะคะ ในส่วนเรื่องของราคานะคะ เขาก็มีหลายราคามากๆ เริ่มตั้งแต่ 6,000 เลยค่ะทุกคน จนไปถึง 10,000 กว่าบาทนะคะ และอันที่โบทำก็จะเป็นอันนี้เลยค่ะ Model Nose 18,900 บาทค่ะทุกคน
สิ่งที่ช็อกที่สุดในการร้อยไหมครั้งนี้ก็คือตอนฉีดยาชาโบรู้สึกน้อยมากๆค่ะทุกคน และนี่ก็คือเสร็จแล้วค่ะทุกคนผ่านไปแบบเวลาแป๊บเดียวมากๆค่ะเราก็ทำเสร็จแล้ว คือตื่นเต้นมากๆนะคะ มันอาจจะมีบวมมีช้ำนิดนึงนะคะ เพราะว่าเพิ่งทำเสร็จก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ
พอทำเสร็จแล้วนะคะ ทางคลินิกก็ให้ยามาค่ะ มีทั้งยาฆ่าเชื้อแล้วก็ยาลดบวมเลยค่ะ อันนี้ก็คือหลังเสร็จแล้วก็ออกแดดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย
อันนี้เป็นวันแรกนะคะทุกคน วันที่2ค่ะหลังจากตื่นมา
วันที่ 5 ค่ะ วันที่ 7 ค่ะทุกคน น้องก็เริ่มช้ำน้อยลงแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวันที่ 10 ค่ะ และก็วันที่ 15 ค่ะทุกคน น้องหายช้ำแล้ว แล้วก็สวยมากๆนะคะ และนี่ก็เป็นการร้อยไหมจมูกของโบค่ะ ไว้จะมารีวิวอย่างอื่นให้ดูกันอีกนะคะทุกคน